โอ้
ตัวแดงไก่เสียนง ไก่ไอ้เขียวนี่ไก่บ้านเดือ
นี่แข้งเปล่า แข้งเปล่า เอฟ
โอ้
เอฟโอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้แข้งเปล่าโอ้ยโอ้ย ทิ้งนางวันตีเลย เก่งนางวันนี่วะ
ไงไอ้แดงนี่
นั่น โอ้โดน ขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย สูสีสูสี ไอ้ยา ไอ้ยา อุ้ย เฮ้ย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 โดน เอาอ่อนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัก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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พอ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  พอแล้ว พอแล้ว พอยัง มันจะแพ้แล้วน่ะ
ไม่แพ้หรอก
โอ้ยลูกเมื่อกี้หัก
โอ้แข้งเปล่า โอ้แข้ง มีหักมีชักเนาะ แข้ง ขึ้น มันตีต่อล้วนๆเลยดิ โอ้ ตีตัวใหญ่ได้ไม่ธรรมดาเลย
ไอ้ดำอายุมันไอ้เขียวนี่อายุมันเยอะเลยดิ
เยอะแล้ว
นี่ไก่ ประมาณสัก4 เดือนได้นะ5 เดือนถึงไหมไอ้แดง เดี๋ยวต้องถามเซียนนง
ผมว่า4 เดือน
น่าจะ5 เดือนนะน่าจะ5 วัน 5 เดือนนะ
โอ้โห โอ้นี่โดนเหมือนกันนะ โอ้ย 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 โอ้ยเต็มเลย มันก็เอียง โดนมันมีอาการตัวดำ ตัวดำโดนแล้วมีอาการ